สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแวะๆกับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องเจ้าขา ก็ติดสถานการณ์สี่กอวันนี้มาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาพูดคุย พูดคุยแนวทองที่ว่าทำเพื่อเอาชนะหรือเปล่าเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นคำถามที่ อยากจะเอามาขยายนะคะพี่น้องขามาวิเคราะห์ในส่วนของมิสเตอร์ชัยพลลงสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คุ้มไหมทำได้หรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องขาหลายคนสงสัย เอฟ ซี หลายท่านก็มีการสงสัยมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ทำได้หรือเปล่ามาดามหน่อยก็เอามาถือว่าวิเคราะห์แล้วกันนะคะพี่น้องขาทำได้ค่ะทำได้นี่หมายถึงว่าลงสมัครได้นะคะพี่น้องขามันเป็นข่าวกระพือหือมาหลายวันแล้วแหละในกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านลาออกในกกอกแล้วก็จะมีเรื่องอ่าก็จะมีทำการสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องขานั่นก็คือสิ่งที่เราติดตามกันอยู่แล้วก็มันก็มีข่าวออกมามีคนโน้นคนนี้สมัครหนึ่งในนั้นก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในวงการอ่าสี่กอตัวหลักอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องขานั่นคือมิสเตอร์ทรายพลนะคะพี่น้องขาก่อนหน้านั้นก็มีการถกเถียงกันว่าจะลงหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็คือเขาลงรับสมัครมิสเตอร์ทรายพลลงรับสมัครถามว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกค่ะพี่น้องขาทำทำได้แต่ทำได้แล้วมันจะคุ้มไหมแล้วจะไปรอดหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยเอามาวิเคราะห์ให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะกรณีมิสเตอร์ชัยพลลงสมัครผู้ใหญ่บ้านกกอกเพื่อที่จะ ลงชิงตำแหน่งคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านที่ลาออกไปแล้วอย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องคะหนึ่งในนั้นก็คือมิสเตอร์ชัยพลลงได้ไหมก็มีการเห็นบอกว่ามีการไปสมัครแล้วได้เบอร์สามมานะคะพี่น้องคะแต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาหลายคนบอกว่าถามว่าทำได้ไหมลงสมัครได้ไหมมันอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยขึ้นหัวข้ออย่างที่บอกว่าทำเพื่อเอาชนะหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยให้ข้อสงสัยไปตรงนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าจะพูดตามจริงในเมื่อเป็นคดีดังอยู่ขณะนี้เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะตัวเองเป็นคดีดังแล้วก็คดีดังคดีหลักเนี่ยดูท่าทางว่า รอดยากรอดยากกับพี่น้องคะและก็คดีที่สองคดีรองก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยจะฟังคำพิพากษาว่าจะเป็นอะไรอย่างไรแล้วก็มีการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเก้า เมษายนอย่างที่ว่าแล้วก็เป็นการที่ ช่วงนี้มันมีคดีเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีการรอลงอาญาอยู่สองคดีอย่างที่เราเห็นนั่นนะคะพี่น้องคะแต่การลงสมัครเนี่ยลงได้แต่การตรวจคุณสมบัติจะผ่านหรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งมาดามหน่อยวิเคราะห์ไว้อย่างนี้กันแล้วกันนะคะพี่น้องคะการที่เป็นผู้ที่สมัครลงเป็นตัวแทน ชาวบ้านไม่ว่าจะวงการไหนอะไรอย่างไรก็ตามคุณสมบัติมันต้องมันต้องไม่มีด่างพร้อยในการที่จะบอกว่าผิดเป็นเรื่องเป็นราวติดคุกติดตารางอะไรหรือไม่ก็มีการ ร้องเรียนมีการที่ไม่ใสสะอาดนั่นแหละค่ะพี่น้องขาอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่มันก็ไม่สามารถที่จะลงได้นั่นคือขาดคุณสมบัตินะคะแต่ถ้ากรณีมิสเตอร์ชายพลเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะมิสเตอร์ชายพลเนี่ยมันก็จะมีอยู่ว่ารอลงอาญาการรอลงอาญาก็มีสิบห้าวันหนึ่งเดือนในการที่จะยื่นอย่างเช่นล่าสุดก็จะมีการอ่านคำพิพากษาไปวันที่สามสิบที่ผ่านมาว่าโอเคมีการผิดจริง มีการนู่นนี่นั่นศาลลงอาญามาแล้วแต่เขาจะมีการอุทธรณ์หรือเปล่าเขาจะใช้ข้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเขาจะใช้ข้อนี้ในการที่ลงสมัครผู้ผู้ใหญ่บ้านในการลงสมัครผู้ใหญ่บ้านเขาก็คงจะเป็นประมาณว่ามีการสอบถามว่าคดีมันยังไม่ได้สิ้นสุด มันยังไม่ได้สิ้นสุดนี่หมายถึงว่า มีการอุทธรณ์ไหมถ้าคดีใหญ่คดีหลักคดีที่สำคัญเนี่ยมีการอุทธรณ์ไหมซึ่งเขาจะใช้คำว่ายื่นอุทธรณ์อยู่คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดอยู่ในช่วงยื่นอุทธรณ์คดีอยู่นั่นก็เท่ากับว่าคดียังห้าสิบห้าสิบอยู่ก็ยังไม่ได้ลงโทษประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าเขามีการอุทธรณ์นะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นก็คือถ้ามีการตรวจสอบเอกสารสำหรับการลงสมัครผู้ใหญ่บ้านของมิสเตอร์ไซพลเนี่ยก็จะมีการใช้คำว่ายื่นอุทธรณ์มันยังไม่ถึงฎีกาฉะนั้นก็คือมีการศาลชั้นต้นมีการสั่งนู่นนี่นั่นเขามีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ฉะนั้นก็คือการลงสมัครผู้ใหญ่บ้านก็ใช้สิทธิ์คำว่ายื่นอุทธรณ์แล้วก็สามารถที่จะลงเล่นการเมืองลงลงเล่นลงสมัครผู้ใหญ่บ้านได้นี่ก็คือเหตุผลกับพี่น้องคะเขาสามารถที่ทำได้ทำได้ก็ต่อเมื่อก็คือมันยังไม่ได้ฎีกายังไม่ได้ถึงขั้นผิดยังอยู่ในช่วงการที่หนึ่งล่ะต้องเช็คตรงนี้ว่าอุทธรณ์หรือเปล่าอุทธรณ์ก็มีระยะเวลาสิบห้าวันหนึ่งเดือนไงคะพี่น้องคะตีซะคร่าวๆประมาณนี้นะคะพี่น้องคะซึ่งถ้าเป็นคดีที่บอกว่าโอเคมีการพิพากษาศาลชั้นต้นพิพากษาออกมาแล้วแต่อยู่ที่ว่าเขาอุทธรณ์หรือเปล่าต้องดูตรงนี้สมัครผู้ใหญ่บ้านได้ค่ะพี่น้องคะแต่คราวนี้คำว่าคุ้มไหมที่มาดามเดี๋ยวขึ้นหัวข้อนั้นนะก็ต้องมานั่งดูตรงนี้ว่ากับการที่โอเคสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วก็โอเคถ้าผ่านฉลุยในการที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานอะไรอย่างไรก็ตามโอเคอ่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่จะไม่ผิดอะไรมากมายอ่ะสมมติผ่านแล้วก็สมัครลง เลือกตั้งมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านมาสมมุติว่าชนะค่ะพี่น้องขาสมมุติว่าชนะขึ้นมาอ่ะสมมุติว่าเลือกตั้งแล้วมีการชนะขึ้นมาแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องขาคดีใหญ่มันมาอยู่แล้วคดีวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยโอเคมัน ตัดสินก่อนอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี่เป็นการฟังคำพิพากษามันก็อยู่ที่ว่าอุทธรณ์หรือเปล่าอีกนั่นแหละแต่พอคดีใหญ่คราวนี้พอคดีใหญ่นี่มันก็คงจะใช้เวลาเป็นปีอย่างที่เรารู้กันนะพี่น้องนะไหนจะสืบพยานโจทก์สืบพยานจำเลยแน่นอนกระบวนการตรงนี้มันก็ใช้เวลาอยู่แล้วสมมติว่าสิ้นเดือนเมษา เลือกตั้งขึ้นมาได้เป็นผู้ใหญ่บ้านโอเคดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านไปขณะเดียวกันคดีมันก็ต้องดำเนินแต่แน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็ต้องมีคนแซะคนนู่นคนนี่คนร้องเรียนว่านู่นนี่นั่นอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าผ่านกระบวนการทุกอย่างไปแล้วแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านได้แล้วแต่มันก็มีแต่หลายแต่นะคะพี่น้องค่ะนี่นี่เข้าข้างนิดนึงว่ากับการที่หนึ่งกระบวนการเอกสารผ่านครบครบครบในคุณสมบัติที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ คัดเลือกตั้งตามระบบเรียบออกมาแล้วก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงตามที่มิสเตอร์ไซพลต้องการอาสมมติว่าดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้วคดีใหญ่คดีหลักมันก็จะมีการสืบนู่นนี่นี่ก็มีการแน่นอนหลักค่ะพิพากษาออกมาอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมีการพิพากษาออกมาอีกเขาก็ต้องมีการต่อสู้กันเพราะว่ามันก็ต้องมีกระบวนการพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วก็จะมีการแน่นอนคนที่บอกว่าผิด ศาลสั่งชั้นต้นสั่งว่าผิดมีการอุทธรณ์มันก็ตามกระบวนการของไปพออุทธรณ์แล้วก็ถึงขั้นฎีกาพอสูงสุดในการฎีกาผิดออกมาเพราะว่าถ้าทางคดีใหญ่หรือคดีที่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่จะฟังคำพิพากษาเนี่ยดูท่าทางรอดยากแต่เขาเขายังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ไงครับพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสมมติว่าหลายปีสมมติว่าหลังจากที่คดีใหญ่มีการตรวจสอบมาแล้วมีการอุทธรณ์นู่นนี่นั่นอะไรยังไงคดีมันก็ต้องมีการสิ้นสุดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะปีสองปีมีการสิ้นสุดอยู่แล้วถ้าจะพูดตามจริงอะนะคะฉะนั้นก็คือคุ้มไหมล่ะกับการที่ <coughs> คุ้มไหมล่ะกับการที่ตอนนี้เราฟังคดีไม่ว่าจะเป็นคดีใหญ่คดีหลักเนี่ยแล้วก็เป็นคดีรองเนี่ยเราคิดว่า <coughs> มันก็รอดยากอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องถูกปลดอัตโนมัติถ้ามีการฎีกานะพี่น้องนะหลังจากอุทธรณ์แล้วนู่นนี่นั่นมีการสู้กันในความยุติธรรมของศาลแต่พอสุดท้ายก็คือมีการฎีกาขึ้นมา สิ้นสุดขึ้นมานั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็คือผิดจริงแล้วก็แน่นอนออกจากผู้ใหญ่บ้านแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่กับการที่คุณมาทำตรงนี้แน่นอน ใช้เงินใช้ทองในการทำทำเรื่องผู้ใหญ่บงใหญ่บ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรมีการใช้เงินใช้ทองมากมายอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็การที่มีการยื่นอุทธรณ์อุทธรณ์อย่างเช่นวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย หรือไม่ก็คดีที่ผ่านมาสามสิบเมสามสิบมีนาเนี่ยมีการยื่นอุทธรณ์มันก็ต้องมีการว่าจ้างทนงทนายนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นคดีไหนแล้วก็ทนายถ้าเป็นทนายใหม่มันก็ต้องใช้เงินใช้ทองเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคดีที่หนึ่งที่สองที่สามที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่น้องคะนั่นก็คือสิ่งที่มิสเตอร์ชัยพลถ้าเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านลงทุนอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะกับการรับสมัครนู่นนี่นั่นอะไรออกสื่อสังคมอะไรยังไงและเงินทองที่มีมากมายก็มันต้องถูกการใช้จ่ายไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีของตัวเองก็เรื่องทนงทนายอาจจะมีทนายใหม่เข้ามาในส่วนของแทน ทนายสมเกียรติหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องกันนั่นคือเป็นการที่ใช้เงินใช้ทองทั้งนั้นเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าได้ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วก็มาถูกปลด ในภายหลังมันก็จะคุ้มไหมล่ะมาดามหน่อยบอกว่ามันไม่คุ้มหรอกมันไม่มันไม่มันไม่คุ้มหรอกค่ะพี่น้องค่ะการใช้เงินใช้ทองเยอะแยะมากมายแล้วก็คดีดูท่าทางว่ามันไม่รอดแน่นอนเนี่ยมาดามหน่อยมองว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ลงแต่เขาอยากลงเพราะว่าอย่างเดียวมิสเตอร์สายพลมาดามหน่อยคิดว่าเขาคงมองอนาคตไว้แล้วล่ะว่ากับการที่คดีนู่นนี่นั่นอะไรยังไงมันก็คงจะรอดยากอย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะคงจะรอดยาก แต่ทำไมเขาถึงทำทำไมมิสเตอร์ชัยพลถึงต้องฟันธงว่าฉันต้องลงสมัครผู้ใหญ่บ้านฉันต้องทำอะไรยังไงเพราะหนึ่งละเป็นการที่อาจจะมีการลูกยุก็เป็นไปได้สอง มิสเตอร์ชัยพลมันเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนมันเป็นคนที่ไม่ยอมเป็นคนที่ดุดันเป็นคนที่ผงผางโป้งป้างอะไรอย่างไรตัวเองคิดเป็นหลักเป็นเป็นหนึ่งในความคิดของตัวเองเลยซึ่งไม่ฟังใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องคะเพื่อที่จะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะเอาชนะไงคะพี่น้องคะคำว่าชนะอย่างเดียวของมิสเตอร์ชัยพลในกรณีที่ลงสมัครไม่เชื่อลองอ่าลองติดตามก็ติดตามดูนั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่าจะเป็นอะไรอย่างไรแต่มาดามหน่อยวิเคราะห์ไว้แบบนี้ว่าทำได้ลงได้ถ้าผ่านกฎกติกาของเขาแล้วก็สามารถที่ทำได้แล้วก็คดีก็ใช้คำว่ามีการอุทธรณ์อยู่ก็สามารถที่จะทำได้ก็ยังถือว่าโอเคห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ศาลชั้นต้นที่มีการพิพากษาออกมาเขามีสิทธิ์อุทธรณ์อยู่อย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงได้สมัครจริงคดีที่หนึ่งคดีหลักคดีรองมันก็จะตามมาเรื่อยๆก็จะเป็นไปนั่นนะคะพี่น้องคะแล้วก็การอุทธรณ์มันก็ต้องมีการสู้กันแล้วจะต้องมีการฎีกามาแน่นอนนั่นก็คือมีการถ้าสมมติว่ามันไม่รอดจริงๆหลุดจากผู้ใหญ่บ้านแล้วมันจะคุ้มไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่เหตุการณ์นี้ฟันธงอย่างเดียวมิสเตอร์สายพลทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาชนะทำเพื่อเอาชนะอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะโอเคเรามาพูดคุยกันในสิ่งที่อะไรที่จะเกิดขึ้นอะไรที่เป็นประเด็นเราจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจที่ติดตามสวัสดีค่ะ